มาเรามาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าสำหรับน้องๆมสามเนี่ยที่ใกล้จะจบแล้วบางคนอาจจะไปต่อสายอาชีพหรือสายสามัญสำหรับผมเนี่ยผมเลือกสายสามัญแล้วคณะเรียนที่ผมเข้าคือสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นสำหรับบางโรงเรียนอาจจะมีหรือไม่มีแต่โรงเรียนกูมีอ่าเรื่องมันเริ่มจากตอนนี้แหละสำหรับคนที่อยู่ในสายญี่ปุ่นเนี่ยจะมีวันหนึ่งอ่ะผมจะเรียกมันว่าสัปดาห์นรก วันที่ไม่รู้โรงเรียนไหนมันจะจัดกิจกรรมไหมแต่โรงเรียนกูจัดนั่นก็คือวันทานาบะตะใช่วันทานาบะตะโรงเรียนอื่นกูไม่รู้หรอกเขาทำอะไรกันแต่ โรงเรียนกูเขาให้เปิดบูธขายของแล้วปัญหาอยู่ตรงนี้แหละก็คือห้องผมเนี่ยเป็นห้องญี่ปุ่นห้องเดียวใช่ไหมมันก็ต้องแบ่งกันในห้องว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างมันจะมีบูธอาหารบูธเกมแสดงเปิดอะไรพวกเนี้ย แล้วผมเลือกบูธอาหารกันผู้ชายมันจะมีประมาณสัก ห้าหกคนนี่แหละแล้วที่เหลือผู้หญิงประมาณสัก เจ็ดแปดมั้งกูจำไม่ได้ละอาจจะตีประมาณเนี้ยก่อนทานาบะตะหลายอาทิตย์อยู่มันก็หาเรื่องว่าจะขายอะไรอะไรพวกเนี้ยสุดท้าย ผลที่ได้คือแล้วอาหารที่เราจะขายเนี่ยคือโซบะเย็นเนี่ยเห็นไหม อันนี้แหละโซบะเย็นพอผู้หญิงผู้ชายก็ปรึกษาหารือแล้วว่าจะขายยังไงขายกี่บาทมี object หรือว่ามี official อะไรบ้างสำหรับถ้าลูกคนมาซื้ออะไรพวกเนี้ยแล้วพอเราปรึกษาหารือกันแล้วว่าจะทำบูธยังไงออกแบบยังไงทำป้ายยังไงแล้วมันมีเหมือนเหตุการณ์เนี่ยที่กูก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันทะเลาะอะไรกันก็คือเรื่องสีมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งอะที่มันจะเอาสีไม่ได้แต่มันมันต้องขอยืมพ่ออะไรอะไรนี่ของมันนี่แหละแล้วเพื่อนผมที่เป็นช่างอีกคนอะมันแบบขอยืมสีอะไรปรึกษาได้ไหมแล้วมันแบบเหมือนทะเลาะกันอะมึงเข้าใจปะคนทั้งกลุ่มอะทะเลาะกับมันคนเดียวแค่เรื่องสีอะกูบอกเลยถ้าถ้าผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนที่มึงอยากเก่งหรือว่าอยากเฟี้ยวในช่วงมัธยมเนี่ยทักษะหนึ่งที่มึงต้องมีเลยก็คือการควบคุมสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้เว้ยแล้วก็มีความเป็นผู้นำเว้ย คือจังหวะนั้นอะคือแบบมันทะเลาะกันแบบ ก็หนักกันอยู่อะแค่เรื่องสีไอ้เหี้ยไอ้คนที่จะเอาสีมาแบบมันหัวเราะแบบเออมึงทำกันไปเองเลยกูไม่ทำเลยฮะคือตอนนั้นหัวหน้ากลุ่มจริงๆอะคือผู้หญิงเว้ยแต่กูอะคือตอนนั้นแบบ คือสถานการณ์แบบมันไม่ไหวแล้วคือแบบกูต้องโชว์ความเป็นผู้นำออกมากูแบบพยายามให้มันเกลี้ยกล่อมให้มันดีขึ้นอ่ะกูไปคุยกับเพื่อนคนที่ทำบูธได้ก่อนเว้ยว่า งั้นให้มันใจเย็นก่อนเดี๋ยวกูคุยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็แบบก็ลืมแบบลุมแบบหัวเราะใส่มันอ่ะแล้วกูก็แบบพยายามเป็นตัวกลางให้แบบมาเดี๋ยวกูคุยเองอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเพื่อนกูขอยืมสีหน่อยมันเออได้สีอะไรมึงมึงมีสีอะไรบ้างกูมีแค่สีพ่นสีทาไม่มีแล้วผมก็บอกเออมันมีแค่สีพ่นเว้ยแล้วฝั่งนั้นก็บอกแล้วมันจะใช้ได้เหรอกูบอกเลยว่าเออมันต้องใช้เว้ยมันไม่มีแล้วพอเรื่องมันเพลาๆลงเว้ยก็ทุกอย่างก็เริ่มกลับมาในความสงบเว้ยสุดท้ายคือก็ ก็ได้ใช้ ก็ได้สีมาอะไรพวกเนี้ย แล้วกูก็กลับบ้านไปไปตัดไม้ไผ่ตามที่เพื่อนกูบอกว่ากูไปตัดต้นใหญ่ที่บ้านยายมาแล้วก็ตัดเอามาแล่แต่ละว่าควรยาวเท่าไหร่ประมาณอะไรแล้วก็ใส่กระสอบมาแล้วก็เอาขึ้นรถไปที่โรงเรียนเอาไว้ใต้กูเอาไว้ใต้บอร์ดอะ บอร์ดผู้บอร์ดพวกแปะงานอะไรพวกเนี้ยกูไว้ใต้ตรงนั้นเว้ย แล้วข้างๆมันจะเป็นปิงปองเว้ยพวกกูจะทำงานกันตรงนั้นแต่เดี๋ยวค่อยเล่าคือแบบ ทั้งอาทิตย์อะกูต้องยืมเครื่องมือช่างพ่อไปอะ ทุกวันเลยอะ แล้วประเด็นคือกูทำหัวสว่านพ่อแตกไปอันนึงพอผ่านมาอีกวันกูเอาของกูเอาไม้ไผ่กูเอาไว้ใต้เบาะนั้นก่อนใช่ไหมแล้วกูก็ขึ้นมา ตอกแตกตอกแตกขึ้นมาบนห้องแล้วก็คุยมาปรึกษาหารือแล้วว่ากูได้ไม้ไผ่ไปแล้วนะแล้วมึงจะเอาอะไรต่อไหมต่อไปที่จะใช้คือไม้เนี่ยเดี๋ยวกูขึ้นรูปวิดีโอกูเขียนอธิบายเนี่ยไม้ที่จะใช้ไว้มันเหลืออีกประมาณหกวันยังไม่ทำหายเลยตอนประมาณตอนกลางวันพวกกูเลยเอาเครื่องมือช่างพ่อกูมาพวกกูก็พยายามแบะไม้ไผ่ออกมาประมาณสองส่วนเออประมาณเอาไว้ติดเว้ยแล้วก็จะเอาไปเชื่อมกับไม้กูก็ไม่เข้าใจภาพในหัวของมันเหมือนกันว่ามึงจะทำยังไง พอถึงตอนเย็นแล้วพวกผมมันเลิกมันเรียนกันตอนคาบบ่ายมันเรียนกันประมาณสองคาบไงแล้วพวกกูต้องรีบออกจากโรงเรียนกันอ่ะเพื่อไปเอาไม้อ่ะเพราะมันไม่ทันกันแล้วเว้ยพวกกูเดินตึกแตกตึกพวกกูเดินกันไปตรงหน้าโรงเรียนเลยเว้ยแล้วประเด็นนะยามแม่งไม่ให้ออกเพราะมันยังไม่ถึงเวลา ถ้าจะออกจากโรงเรียนเลยมึงต้องได้ใบพาส มาว่ามึงจะออกจากโรงเรียนแล้วมึงต้องให้ผู้ปกครองมาเซ็นเว้ยหรือไม่ก็ถ้าไม่มีผู้ปกครองมาเซ็นมึงต้องเรียกครูมาเว้ยครูประจำชั้นมึงแล้วมึงต้องมาคุยกับผอเว้ยเออ แม่งยุ่งยากชิบหายเลยแล้วกูต้องมานั่งรอตรงหอพระหน้าโรงเรียนอะนั่งคุยกัน นั่งคุยสารทุกข์ปรับทุกข์กันอะไรพวกเนี้ย แล้วพอถึงเวลากูแม่งรีบออกกันไปเลยแล้วกูก็รีบออกไปเลยนะเว้ยเพื่อไปเอาไม้ บ้านเพื่อนพอสตาร์ทเราไป ทางที่ไปคือทางเดียวกับที่กูไป ไปเอางานค้างอ่ะจากบ้านเพื่อนกูอะแต่ มันจะไปคนละทางไงถ้าเรื่องนั้นกูจะแบบเลี้ยวซ้ายหัก ตรงกลางแล้วเข้าถนนใหญ่ใช่ปะอันนี้คือแบบเลี้ยวซ้ายตรงไปเลยเว้ยคือแบบไม่ทันแล้วก็ แล้วพอเนี่ยจุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละมึงมันจะมีสะพานนึงเว้ยเป็นสะพานข้ามมันจะสูงๆหน่อยเว้ยแล้วคือรถมอไซค์เพื่อนที่กูนั่งอ่ะแม่งไม่มีดอกยางเว้ยคือแบบเพื่อนคนแรกมันขึ้นไปแล้วใช่ไหมคนที่สองอ่ะแม่งแล้วก็ลื่นตู้ไป <laughs> ไม่ตกคลองด้วยแบบลื่นแบบ เออพยายามลุกขึ้นไม่ได้พยายามเข็น แล้วตอนนั้นแบบฝนมันเพิ่งตกไงมันเลยลื่นอ่ะมัน พอขึ้นมาได้เหี้ย แม่งไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงที่นั่งคนที่สองอ่ะไอ้ที่มันเป็นอะไรที่ให้เอาตีน เอาตีนเหยียบอ่ะแม่งหักเว้ย แล้วแหละก็พยายามเลื่อนไปอ้ายดีนะแม่งไม่เป็นไรมากเพราะไอ้คนนั้นอ่ะมันขับรถมันมันขับมอไซค์เป็นเว้ยมันรู้อ่ะว่าจังหวะนั้นควรทำยังไงมันยังมีสติดีอยู่เว้ยคือตอนนั้นแบบกูแบบ เออสลับมาเบ้ กูเป็นส่วนหนึ่งกับสะพานนี่ คอนกรีตเอากูไปด้วยอ้อ เกือบเหมือนกันพอไปถึงบ้านเพื่อนกูแล้วแอ จอดมีดเข้าบ้านแล้วก็ไปแล้วก็ไปเลือกไม้กันเจ้าเท่าไหร่ โอเค พอเลือกไม้กันเสร็จก็ออกกันมาผ่านสะพานดูดวิญญาณกูไปแล้วก็แอ เลี้ยวเข้าโรงเรียนไปแล้วก็ไปเก็บไม้ แค่นั้นแหละ แล้วพอมาวันต่อไป ไม้ไม่พอ เออไม้ไม่พอกูต้องไปบ้านมันอีก ไอ้ห่า แล้วก็ขับรถไปเหมือนเดิมไปแอนผ่านสะพานดูดวิญญาณกูไปแอน ไปเอาไม้เสร็จแล้วแล้วบอกเฮ้ยก่อนไปเติมน้ำมันก่อนพากูไปเติมน้ำมันก่อนเพื่อนจากปกติจะเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียนเรื่อยอันนี้ก็ต้องเลี้ยวขวาไปเซเว่นแล้วก็ผ่าน ผ่านเซเว่นไปผ่านเซเว่นไปอีกอันหนึ่ง เฮีย น้ำมันหมดว่ะเออน้ำมันหมด แล้วก็ไปเพื่อนเฮียน้ำปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าแล้วไปไป ปุ๊บพอถึงปุ๊บเอ้ย ยืมเงินหน่อยเดี๋ย เออมันยืมเงินกู เออไม่เป็นไรค่อยเบิกเงินห้องเอาให้ไปปุ๊บ เติมน้ำมัน อืมอืม อืมอืม อะไรวะ ไม่ติดวะ เปิดฝากระโปรงรถ มอไซค์เวฟที่เพิ่งแต่งมา ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่ละ หัวเทียนดับวะ อะไรวะอะไรคือหัวเทียนวะหัวเทียนมอกูดับน้องกูเอาเอาเวฟหานี่ไปแต่งเกินจนสภาพแม่งไม่ไหวละแดกน้ำมันชิบหายแถม หัวเทียนมาพังอีกแล้วมันก็เดินตอกแตกตอกแตกนะครับมันจะมีน้าอยู่ตรงนี้เป็น กวาดกวาดหญ้าอยู่กวาดหญ้าตรงอยู่ตรงถนนตรงหมู่บ้านสักทีกูไม่เอ่ยหรอกไอ้เหี้ย นะครับน้าทำหัวเทียนเป็นไหม หัวเทียนผมดับอ่ะ เออไหนดูดิ เออน้าไม่รู้เหมือนกันวะแล้วมันบอกไม่เป็นไร เอ้ยมึงไอ้โจ๊กมึงกับเพื่อนอีกคนอ่ะไปก่อนเลย แล้วผมก็ไปแล้วก็นั่งมอไซค์อืมเลี้ยวซ้ายปุ๊บหันมาทางขวากูเจอเพื่อนอีกบูธนึงบูธการเล่นไงแล้วก็จอดเอ๊ะเฮ้ยเอ้ยมึงไปดูไอ้ ไอ้คนนั้นหน่อยที่มันอยู่ตรง ที่เติมน้ำมันอ่ะหัวเทียนมันดับมึงไปดูให้มันหน่อยมันบอกแล้วมันใส่หมวกกันน็อกไงเออเออได้ได้เดี๋ยวกูไปดูให้แล้วก็อ่าผ่านกันไปอืมเออนั่งมอไซค์ไปเจอหลุมนุบ เออนุบ <laughs> เห็นนุบ แล้วก็แอเลี้ยวซ้ายแอ ขึ้นถึงโรงเรียนปั๊บ เรียบร้อยจบอีกวันไม่ได้เหี้ยเลยเลย มากูจะตั้งใจทำบูธละ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้กูจำไม่ได้เหมือนกันแล้วพอเอาไม้วางปุ๊บวัดปุ๊บ โอเคประมาณนี้แล้วก็เลื่อยไม้ ไอ้เหี้ยมันจะถึงเวลาขายของมันยังเพิ่งเลื่อยไม้กันเลยแล้วก็เลย ประมาณนี้แหละเว้ย เลื่อยสนับตรงสนาม ไอ้เหี้ย ไอ้โน่เอ้ยมันจะหมดเวลาแล้วกลับบ้านเลยละมึงอ่ะ อ๋ออันนี้เสร็จ หันมาหากู กลับบ้านเพื่อนไม่มีอะไรหรอกกลับบ้านก่อน กลับบ้านเอาของไว้ใต้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกูเรียกโบ๊ทมารับ ถึงบ้าน วันต่อไปถึงโรงเรียนแล้วเดินมาหากู ไม้ไม่พอว่ะเพื่อนไปบ้านมันอีกรอบ โอเคพอไปบ้านเพื่อนกูอีกรอบ นั่งมอไซค์กันไป ผ่านสะพานดูวิญญาณกูไปอีกรอบเลี้ยวขวาวู เหลือทางตรงแล้วก็เออแต่นั้น เสียงอะไรวะ ไม่เป็นไร เสียงอะไรวะ มอไซค์กูไปแล้ววะ ลงมา กูก็ลงไปคน เปิดมา ไอ้เหี้ย หัวเทียนกูดับอีกแล้ว เออแล้วทำไงไปไปมึงไปก่อนกูเลย ไปบ้านเพื่อนกูอีกรอบเลือกไม้ เลือกไม้ เลือกไม้เหมือนเดิม โอเค นั่ง หันไป มากูซ่อมเสร็จแล้วไปกันต่อเพื่อน แล้วก็โอเคไป นั่ง ขับไป อืมถึงไปเลี้ยวขวาไปโรงเรียนไอ้เหี้ยกูสักคลิปก็ได้ว่าไปโรงเรียนวางของเรื่อยมานั่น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  นั่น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  อะไรประกอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอ๊ะเลื่อยไม้เหมือนเดิมกูก็ไม่รู้มันมันจะเลื่อยมากี่รอบแล้วแม่งเลื่อยเลื่อยเลื่อยอยู่ที่เดิมอะเลื่อยไม้ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกทีวันเสาร์ โอเควันเสาร์ไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นน่าจะทันอยู่ แล้วก็ของเก็บไว้ แล้วตอนแล้วพอมาอีกวันวันศุกร์ วันศุกร์ละ ประกอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเริ่มจะเข้ารูปตอกไม้ให้ให้ไม้ไผ่มันเชื่อมกันเหมือนเป็นอะไรแล้วเหมือน ให้มันเหมือนเป็นรั้วติดตามโต๊ะอะไรพวกเนี้ยโอเคมา พอถึงวัน กำลังประกอบได้ที่แม่งหันมาให้กูอีกรอบ กูว่านะเริ่มเหมือนขาดอะไรไปวะ ไม้ไผ่บ้านมึงหมดยังวะเพื่อน หมดแล้วเพื่อน กูว่านะ อยากได้ไม้ไผ่วะ อยากได้ไม้ไผ่ ทำยังไง คุยกันบนห้องหันไปหาเพื่อนอีกคน เฮ้ยบ้านมึงมีไม้ไผ่ปะหรือที่มึงรู้คนรู้จักมึงเนี่ยใครมีไม้ไผ่ปะเอ้ยเอ้ย บ้านบ้านไอ้ บ้านไอ้ กูสมมติชื่อบ้านไอ้ จะสมมติชื่อมานะบ้านไอเอสอะ เฮ้ยบ้านบ้านไอสตอยคอปอะบ้านไอสตอยสตอยคอปมีไม้ไผ่อยู่ โอเคไปบ้านไอสตอยคอป นั่งมอไซค์ ไปบ้านเพื่อนกูอีกรอบแอบไปเอามีดมามีดอิโต้เหมือนมีดอิโต้ที่เด็กช่างมันจะพูดว่าเฮ้ยมึงเด็กไหนมึงเด็กไหนเอาเปล่าเอาเปล่ากูฟันกันเลยนั่นแหละเย็ดแม่กูนึกว่ากูอยู่ในโฟคิง พอขับไป เลี้ยวซ้ายแอน จอดปุ๊บอืม เจอแล้วไม้ไผ่ ตัดดีรอเลย มีเจ้าที่อยู่ขออย่ามีเจ้าที่อยู่ขออนุญาตนะครับจะไปทำงาน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยกูวนกันไปอย่างเงี้ยขออนุญาตนะครับ พอได้ไม้ไผ่มาไปกลับบ้านกลับโรงเรียนกัน เราไปพอถึงโรงเรียนไปไหว้ของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พอมาสคริปต์ไปวันเสาร์เลย มาโรงเรียนกันกูควรล้างจานอยู่บ้านกูมาโรงเรียนตึบตับตึบตับนางโบมาใส่ชุดพละสีแดงแล้วก็อืม นางโบมาถึงโรงเรียน เดินเข้าไป เห็นนักกีฬาโรงเรียนเขาซ้อม กันอยู่ พอเดินไป กำลังเตรียมตัวงานกันอยู่นี่ลูกโต๊ะที่เราจะใช้กัน โอเคมาถึงเวลาเพื่อนเจาะโต๊ะกัน ใช่มันจะเจาะโต๊ะเอ๊ะใช่มันจะเจาะมันจะเจาะโต๊ะเว้ยทรัพย์สินราชการโรงเรียนพระมหากษัตริย์มันจะเจาะโต๊ะโรงเรียนพระมหากษัตริย์ แล้วครูเขาหันมา จะทำอะไรกันนะ เจาะโต๊ะครับ มึงบ้าปะเนี่ย ไม่ได้บ้า แล้วจะทำยังไงอ่ะเจาะโต๊ะเลยเนี่ยทำเป็นแบบนี้ปุ๊บปั๊บวางแผนไปอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ได้มันเป็นทรัพย์สินทางราชการเอ้าเท่าไหร่เดี๋ยวผมซื้อใหม่ไม่ต้องขนาดนั้น มันเป็นทรัพย์สินราชการมึงทำอย่างอื่นได้ไหมล่ะไอ้หนู จังหวะนั้น เครียด คิดไม่ออกแล้วทีนี้ ทำยังไงมีครูคนหนึ่งเดินมาคนที่สอนภาษาอังกฤษกู แล้วลองเราทำเป็นอย่างนี้ไหมภาพในหัวมาเป็นรั้ว เป็นรั้วอะไรสักอย่างเอามาติดไปข้างหน้า ติดไว้ติดไว้ที่กูไม่รู้ว่ามันจะช่วยเหี้ยอะไรเหมือนกัน ติดไว้ติดไว้ ภาพในหัวแม่งดี โอเคลุย ตั้งปุ๊บปับปุ๊บปับประกอบปุ๊บปับกำลังเจาะปูดเอาสว่านเอาตะปูแทงเข้าไปใน แทงเข้าไปในไม้เจาะอืมปุ๊บ ด้านไม่พอเบี้ยวด้วย ชิบหายแล้วทีนี้ ทำยังไงล่ะแก้กันไปแก้กันมา ไม่ได้วะทิ้งก็ได้วะ กูเจาะอันต่อไปแอนกดไปแรงมากอืมไม่ลงอ่ะตึ๊บ เชี่ย หัวสว่านแตก นิ้วเลือดอาบ เฮ้ยทิ้งไป ไอ้เหี้ยล้างแผล แปะพลาสเตอร์ ไม่ไหววะ ทำไงดีวะ เหมือนสวรรค์เห็น มีเพื่อนกูคนหนึ่งผู้หญิง เอาเครื่องมือการช่างพ่อมันมา โอ้ของดีนะเนี่ยเฮีย แล้วจากวันนั้นแหละแม่งทุกอย่างง่ายหมดเลยจิ้มไปอืมจิ้มกันไปประกอบน็อตปุ๊บปั๊บปุ๊บอือหือเสร็จประมาณสี่อันสี่ไม่ก็ห้า ไอ้เพื่อนที่มาทะเลาะกับทั้งกลุ่มเนี่ย มันเป็นคนทำใช่ไหมมันเป็นคนต่อน็อตเชื่อมอะไรทุกอย่างเอ้ยเชื่อมอะไรสักอย่างเสร็จแล้วเนี่ย มันบอกมา กูพ่นสีเองแล้วมันก็เดินไปพ่นสีกันฟูพ่นสีไม้กลับมา ทะเลาะกันในกลุ่ม มันจะใช้ทำอะไรวะ ครูเขาคิดอะไรอยู่วะ คิดบ่นกันไปบ่นกันมาไม่รู้ทำไงเลยทีนี้ มันเวลาก็จะหมดแล้ว กูก็จะกลับบ้านกันแล้ว <sighs> ทำไงล่ะทีนี้ ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ทิ้งแม่งไว้อย่างนั้นแหละ ปล่อยให้มันเป็นเวรกรรมของมันต่อไป กลับบ้านกันหมดเลย ปล่อยไม้ไว้ตรงนั้น ให้เพื่อนที่มันทะเลาะกับกลุ่มทำมันไปคนเดียว พ่นสี กูไม่รู้แล้วมันจะเอาไปไปไหน กูหันไปบอกกับเพื่อน กูว่านะ มันไม่ work ว่ะ เราต้องทิ้ง มันบอกกูไม่ทิ้ง กูทำขนาดนี้แล้ว กูต้องได้ใช้ งั้นมึงทำไปคนเดียว โอเค ไม่เป็นไร กลับบ้าน ท้อ เปิดโทรศัพท์ ชักว่าวแม่งเลย